อาแฮมโอเคนะผมตอนนี้เราก็อยู่กับเว็บ ไม่มีเกลือนะครับผมเปิดเพื่ออยากให้น้องๆเอา เปิดเพื่ออยากให้น้องๆมีรหัสดีๆเล่นกันทุกคนนะครับก็ เดี๋ยวผมจะมาสมัครสมาชิกก่อนเลยนะครับผม อันนี้ผมอัดในมือถือนะครับผม ก็มาสุ่มแบบสดๆเลยนะครับ นี่กดไปเลย สมัครสมาชิกไปเลยนะครับผมกดไปเลย โอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตไปเติมเงินก่อนนะครับเพราะว่าตอนนี้ผมมีอยู่ศูนย์เครดิตนะครับ กดไปที่เติมเงินนะครับเห็นไหมข้างบนอ่ะมุมขวามือเอามุมซ้ายมือครับนั่นแหละ ดูวิธีการเติมนะครับใครที่เติมไม่เป็นก็ดูวิธีการเติมนะครับนี่ ก็ไปเข้าแอป Tony Wallet นะครับแล้วก็ไปเติมตรงส่งของขวัญแล้วก็คัดลอกลิงก์เอามาวางไว้ตรง ตรงช่องวางลิงก์ตรงนี้เลยนะครับโอเคแต่ว่าผมเติมเครดิตมาแล้วไงวันเนี้ยผมจะมาสุ่มอ่ะ เพียงงบหนึ่งร้อยบาทก็ได้รหัสเล่นแน่นอนการันตีนะครับโอเค โอเคตอนนี้ผมก็ได้เติมเครดิตมาแล้วนะครับเห็นไหมร้อยเครดิต ข้างบนอ่ะคือแบบร้อยเดียวคือการันตียังไงก็ได้ทุกคน ถ้ามันไม่ได้ผมไม่กล้ามามาสุ่มหรอกทุกคนเดี๋ยวผมจะขอสุ่มไปเลยนะครับเห็นไหมสุ่มใช้แค่เก้าสิบเก้าเครดิตในการสุ่มครั้งเดียวสุ่มไปเลยทุกคน ยังไงก็ได้อะชิวๆอะผมอะดูดิ ต้องมาเลยเฮ้ยทุกคนได้ท่า เอ็ก เอ็ม แปด เอ้ยสุด ผมบอกเลยว่าสุดครับคุ้มนะ คุ้ม บอกเลยยังไงก็คุ้มอะแบบร้อยบาทได้ท่า เอ็ก เอ็ม แปด อะ ถ้าเราไปเติมในเกมร้อยบาทก็ได้ประมาณสามร้อยสิบเพชรนะครับผมก็ประมาณนั่นแหละ คือแบบแม่งโคตรคุ้มอะ เอ้าทุกคนผมได้รหัส เอ็ก เอ็ม แปด มาแล้วนะครับนี่รหัสตัวนี้เลยนะครับแต่ชุดอาจจะไม่ค่อยเยอะนะครับแต่มีท่าเต้น เอ็ก เอ็ม แปด ก็ถือว่าสุดแล้วเห็นไหมทุกคนดู ผ่ามิติไปทีหนึ่งนะครับโอ้ยอย่างเท่อะทุกคน ผมต้องเอาไปเอ็กโซนสักหลายวันแล้วแหละ โอเคใครที่อยากจะไปสุ่มเว็บอ่าไม่มีเกลือนะครับผม ก็สามารถกดตรงด้านล่างลิงก์นี้เลยนะครับด้านล่างคลิปนี้เลยนะครับผม กดเลยนะครับถ้าใครอยากจะไปสุ่มเว็บแบบผมนะครับไม่มีเกลือนะครับผมเว็บนี้เลยนะครับ ตอนนี้เป็นเว็บตอนนี้มันเปิดใหม่ด้วยเนาะใครที่อยากอันนี้นะครับใครอยากจะไปสุ่มก็ต้องรีบๆหน่อยนะครับเพราะว่า เว็บนี้มันเพิ่งเปิดใหม่นะครับก็ประมาณนี้เลยนะครับผม นี่ เอ็ก แปด แบบเฟียวๆนะครับใครที่อยากได้นะครับผมก็ตามไปสุ่มนะครับเพียงงบหนึ่งร้อยบาทก็สามารถได้ถ้า เอ็ก แปด แบบผมนะครับก็ขอตัวลา โอเคครับผมก็อยู่ผม ซี วาย นะครับผม ก็คลิปนี้ผมก็ได้รหัส Free Fire มาแจกแล้วนะครับ ก็ใครที่สงสัยนะครับว่าทำไมผมได้เอารหัสเดิมมาแจกนะครับก็ รหัสนี้ผมเคยทำคลิปแจกไปแล้วนะครับทุกคนลองย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆได้นะครับ ก็คือกติกามันไม่ถูกมันไม่ถึงนะครับผมกติกาที่ผมบอกไว้นะครับเดี๋ยวผมจะเอามาแจกใหม่นะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วย ใครอยากได้ก็ทำตามกติกานะครับกดไลค์กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์ ยู ไอ ดี พร้อมลิงก์เฟซของตัวเองไว้นะครับ
Come and fly away with me. Come and fly away with me. Come and fly away with me. Come, come and fly away with me. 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 Come, come and fly away with me. Don't you be afraid, everything will change. You and I, jumping off the edge. They say dreamers never die. So come and fly, come and fly, come and fly away with me. We're rising, we're falling, we'll make it through. We're climbing, we're soaring, a thousand views. Somewhere by the emerald sea, where the moon and water meet. Somewhere close to harmony, when the world is sound asleep. Something's gonna bring the change. Journeys we are meant to take. Something at the edge of space, calling us to fly away. Don't you be afraid, everything will change. You and I, jumping off the edge. They say dreamers never die. So come and fly, come and fly, come and fly away with me. We're rising, we're falling, we'll make it through. We're climbing, we're soaring, a thousand views. Come and fly away, come and come and fly away, come and fly away with me. Come and fly away, come and come and fly away, come and fly away with me. Something's gonna bring the change. Journeys we are meant to take. Something at the edge of space, calling us to fly away.
Let's warm up. Let's warm up. Let's warm up.